สวัสดีครับผมอยู่กันในเกม aew Fight Forever นะครับผมว่าวันนี้เราจะเล่นแมตช์ไต่บันไดกันนะฮะระหว่างนิกแจ็คสันเจอกับแมตต์แจ็คสัน มาวันนี้แมตช์ศึกสายเลือดนะครับผมเปิดตัวมาก่อนเลยฮะนี้เป็นแชมป์ aew Tag Team คู่กันนะฮะนิกแจ็คสันชวบนะฮะอย่างเท่ เจอกับพี่น้องเขาเองนะครับผมแหมเหมือนมันถอดเสื้อมานะฮะไม่รู้ใส่เข็มขัดแชมป์หรือเปล่ากับแม็กแจ็คสัน โอ้โหไป นี่ศึกชิงชิปเส้นนี้นะฮะเออชิปอันนี้แล้วกันมาผมเล่นเป็นนิกนะเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งมาทำไมอ๋ออ่านี่ขึ้นมาได้กด L อ่าอันนี้ผมไม่เคยเล่นบอกก่อนนะแมตช์นี้มาเล่นให้ดูกันสดๆเลยมา ตีบเออตัวคล้ายๆกันนะตัวผมจะจะพกผ้าแล้วกันเอออืมสองพี่น้องมานี่อืมเดี๋ยวเดี๋ยว แกได้ครับผมจับโยกขึ้นนี่ snap suplex เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสติดีๆครับผมมาเอ้ยเดี๋ยวนี่ที่เตะก้านคอ เดี๋ยวไอเกมเนี้ยมันส่วนใหญ่มันจะไวนะครับผมอาจจะไม่ได้คุยอย่างอื่นนะต้องใช้สมาธิกันการเล่นเกมเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไร เตะตบโชกนี่นี่นี่สองคนนี้นี่เขาเป็นรองประธานบริษัทนี้เลยนะอืมอืมอืมถือว่าเป็น tag team แห่งยุคก็ว่าได้ฮะสองพี่น้องนี้ ถ้าเทียบกับ ดับเบิลยู อี ก็แฝดอูโซ่นั่นแหละเออนี่ snapmare ลงมาจับยกขึ้นอ่ะนี่เฉาะกะโหลกไม่ต้องยกหลอกมาเดี๋ยวเดี๋ยว มัน springboard เชือกยังไงอืมอันนี้ก็แทกก็เดี๋ยวนี่ชก มันกด springboard ได้นะแต่เรากดไม่เป็นพี่น้องใครรู้บอกด้วยนี่ backstabber ไป มามามาลงก่อน ตัวนี้วิ่งเดี๋ยวก่อนมันสปริงเชือกยังไงสปริงไม่เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันคืออะไรอ่ะเจอชกไปก่อนเดี๋ยวสปริงยังไงเฮ้ยพี่น้องจับมานี่พี่ อ่ามาจับจับมาสิโอ้ยไอ้นี่ แมทบอกลีลานักนี่มาเจอจับยกขึ้น jawbreaker เออ มีอะไรมั้งเนี่ย ไม่มีอะไรให้เลยเหรอเดี๋ยวจะวิ่งไปจับมาบิดกลับเป็นเกี่ยวคออะไร arm drag ท่าเยอะเหลือเกินนะ แมตช์บันไดนี่ต้องเล่นสองเหินหาวสองคนนี้นะอันนี้บันไดอยู่อันนี้ หยิบสิพี่เออหยิบขึ้นกระทุ้งก่อนเอาขึ้นยังไงอ่ะกดวิ่งได้ไหมเอ๊ะวิ่งแล้วมันทิ้งบันไดว่ะ อ่าอ่าอ่าแมทหยิบขึ้นมาให้หน่อยจริงๆมันวิ่งอัดลงไปได้นะแต่ผมไม่รู้ว่ากดยังไงอ่ะขออภัยด้วยนะเดี๋ยวค่อยซ้อมนะพี่น้องนะ เอาเอาอะไรอ่ะ อ่าบันไดส่งมาขอบคุณอ๋อมีบันไดอีกอันอ๋อกด อาร์ สอง เพื่อกลางอ๋อนี่ไงแล้วขึ้นยังไงอ๋อกด แอล สอง เพื่อขึ้น โอ้ต้องกดขึ้นทีละขั้นเองด้วยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นทีละขั้นอ่ากด R เพื่อหยิบโอเค อ่ะหยิบเลยครับผมกด X รัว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 อ๋อมันขึ้นมาพอดีใช่ไหมโอ้ยแน่แน่มีหลบได้เว้ยเอาเฮ้ยโอ้โหยังไม่ทันยังไม่ทันเหวี่ยงเลยพวกกระโดดลงแล้วเนี่ยเนี่ยฮะกระโดดลงทันฮะมันโดดเองนะเนี่ย เดี๋ยวสติดีวิ่งเอาโดนแล้วโดนแล้วเอานิกนิกนิกเฮ้ยอย่าเพิ่งเจอจับ ยกขึ้นสแลมสแลมโต๊ะเออบันไดอืมเอาเอาอันนี้กระทุงเรียกเออมีถีบได้ด้วยเหรอโอ้โหกระทุงหงายเลย เอาเอายังไงยังไงครับผมเจอกระทืบขา เตะอะไรนี่เอาเอาติด turnbuckle ฮะจับมานี่ ยังไงจับยกขึ้นไป หักคอลงมาอ๋ออ๋อนี่นี่หลังกระแทกบันไดแน่ๆฮะมี moveset อย่างนี้นะ เออกลิ้งลงไปเออกลิ้งลงไปอ่ะได้สิครับผมแมตช์นี้นี่เอาชนะพอนะไม่ต้องเอามันหรอกมานี่เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนเราเวียง เวียงไม่ลงก็จับนี่นี่เอานี่ backbreaker มา ขึ้นสิครับผมอ่าขึ้นสิครับผมมันขึ้นทีละขั้นใช่ไหมมันโจมตีจากบันไดได้ไหมเนี่ย อ๋อกดโจมตีกระโดดทุบเอาโดนด้วยโดนด้วยตัวละครนอนอยู่แท้ๆ ปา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 เราเอาความไวขึ้นฝั่งนี้เลยไปทีละขั้นจึ๊บ จึ๊บจึ๊บมันต้องกดทีกดทีหนึ่งขึ้นทีหนึ่ง กระโดดอีกทุบอีกอืมเอาบันไดล้มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจับมีบันไดสองอันใช่ไหมกลางอ่ากลางกลางกลาง ขึ้นเลยครับผม เอามันทุ่มใส่โอ้ยไม่ใช่วะเฮ้ยจับนี่เจอเสย back body drop อันนี้ผมเล่นครั้งแรกนะจะมั่วๆนะฮะสำหรับแมชบันได มันกลางแล้วแมตช์มันกลางเลย สองพี่น้องแห่งยุคนะฮะ เจอจับโยกขึ้นนี่เสย เฮ้ยเหมือนเป็นท่า signature move หรือเปล่าเนี่ย ท่าเนี่ย เออ สามรอบ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพี่น้อง เออ superkick ตะโกน superkick เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ่งวิ่งวิ่งจะม้วนนะอะไรนี่เตะหน้าคว่ำเลยอะไรมี มี moveset เยอะนักเหรอจับนี่ หักขาแม่มเลยโอ้ springboard มานี่จับจับไปไหนล่ะเวียงไปนู้นอาจ turnbuckle วิ่งไปนี่อะไรกระแทกเอาแล้วไงอ่ะจับเอาไม่ได้อีกเฮ้ยยังเล่นไม่เก่งอะพี่น้องอืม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  วันนี้จับเอาหน้ากระแทกพื้นมันซะก่อน เออลงอย่างนี้ขอบคุณครับผมผมขึ้นเลยครับพี่น้องครับขึ้นเลยครับผมขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ แกะสิครับผมโอ้ยโอ้โอ้รัวๆ สามเหลี่ยมรัวๆอ่ะมันขึ้นมาแล้วจับเอาเอาโหยังไม่ทันอะไรเลย moonsault ลงไปอีกนี่มั่วนะเนี่ยมั่วนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มาจับขึ้นมาอีก อัดมันก่อนอัดมันก่อนเดี๋ยวไปทุ่มตรงบันไดได้ไหมเนี่ย ไปทุ่มตรงบันไดเอาผลักใกล้ๆเชือกอ๋ออันนี้เป็นท่า signature move นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมันทับกดเองนะเนี่ยกระโดดอุ้ยอะไรเนี่ย Canadian Destroyer เหรอไม่รู้อ่ะเออโดนบันไดด้วยกลิ้งโดนบันไดด้วยมา หยิบหยิบสิพี่หยิบหยิบเออนี่มันเป็นท่า moveset นะฮะเมื่อกี้มันกดเองนะ นี่เด้งกับเชือกอะเรากดไม่เป็นเรามาขึ้นขึ้นขึ้นเออเมื่อกี้เราใส่ signature move แล้วใช่ไหม หยิบแม่งเลยเออไอชิปนี่มันดูซิว่าชิปนี่ใครจะเอาไปใครจะได้ชิปใครจะหายเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วเนี่ย เอ้ยได้แล้วมั้งเนี่ยเอามันหักบันไดเดี๋ยวก่อนเอายังไงเนี่ยยังไงเนี่ยเฮ้ยหล่นลงเอ้ยเออโดนบันไดกระแทกหลัง จะแพ้ป่ะเนี่ยเฮ้ย เอากลางเออเออขึ้นเลยก็ได้เอา เออนะอ้าวมีกวักมือเรียก กูนั่งเอายังไงก็เอาไงก็เอาพี่น้อง จับ headbutt แล้วกระทืบกระทืบขา โอ้ยค่อยๆปีนขึ้นมาจับมานี่มาจับยกขึ้นสแลมเออโดนกับเก้าบันไดเออ เฮ้ยเราอัดกับบันไดอีกได้ไหมเนี่ยเออมันดูเท่ดีเว้ยมานี่ใกล้ๆมาใกล้ๆจับยกขึ้น ฟาดเอาเอาโดนไหมเนี่ยทำไมไม่มี action เลยวะอีกขออีกที ขออีกที จับ jawbreaker เออเอาโดนบันไดล้มผมบันไดอ่อนแอมากอะ กลางมันอีกเออกลิ้งลงไปครับพี่ กลางอีกพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขึ้นทีละขั้นโอ้จะทันไหมเนี่ยขึ้นทีละขั้นอย่างเงี้ยเจอจับดึงกางเกงร่วงลงมา เอายังไงยังไงเอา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 มั่วมั่วมั่วดีตา เอาเอาเอามั่วเอาต่างคนต่างมั่วเดี๋ยวเดี๋ยวเจอจับเอาบิดไปบิดมาจับยกขึ้นสแลมเฉยๆเลยเอาแล้ว superkick แล้วมันตะโกน superkick แล้วเฮ้ยระวังเอือก เต็มปลายคางมีภาพช้าให้ดูเผื่อดูไม่ทัน มันน่าจะเป็นท่าไม้ตายเหมือนเมื่อกี้เนาะเออ คงท่าไม้ตายเหมือนกันแล้วสองคนนี้ moonsault อีกเออ จับ เวียงร่วงเวทีพุ่งใส่โอ้ยมันพุ่งได้ด้วยว่ะเฮ้ยทำยังไงวะ ทำไม่เป็นพี่น้องครับเกมมันไวมากอะเมื่อกี้ดูมันพุ่งไวมากดูดิ พุ่งเอ้า โอ้พุ่งพอบอกว่าพุ่งเป็นเนี่ยพุ่งโชว์ใหญ่เออความฉลาด เอ ไอ ดูดิฮะ นั่นแน่ springboard ไวเหลือเกินไวเหลือเกินดีนะกดทางเอากบดิ้นลูดิกเอานั่นนั่นนั่นเอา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 มั่วมั่วเจอกระแทกหลังเออ เอายังไงอะ เนี่ยถ้ามันฉลาดหน่อยมันจะขึ้นมันจะขึ้นบันไดไปเลยนะถ้ามันฉลาดนะขึ้นไหมอะเน่ฉลาดไหมล่ะฉลาดไหมล่ะมันถีบใครอะ เออฉลาดไหมล่ะเออฮะเขาขึ้นชื่อเรื่องความฉลาดอยู่แล้วเกม เอ ไอ เกมนี้นี่ถีบไม่โดน ไม่รู้ว่าเราเล่นไม่เป็นเรายังดูฉลาดชักกว่าพุ่งลงไปโอ้โหเนี่ยเราไม่ฉลาดแล้ว กูไม่ฉลาดแล้วกูโดนกูไม่ฉลาดแล้วอ่านเอ้ย ใจเย็นพี่แมท ขึ้นไปไหนแล้วพี่ ขึ้นตามมาแล้วกัน จับมาบิด snapmare ลงมา ขอขึ้นเชือกบ้างพี่กระโดดทิ้งศอกอ่ะโดนด้วยเอออ่ะกิ้งลงไปขอบคุณครับผม คุณโถ่เอ้ยกดผิดมันทุ่มบันไดล้มเลย โอ้เจอเตะตบ แล้วยังไงฮะเอาพลักพลักดันดันดันเออเจอจับเอออ๋อเป็นท่า signature move ของมันนะฮะเปิกก็ให้สามรอบ เออเอาเข้าไปเออภาพช้าให้ดูฮะเผื่อดูไม่ทัน โอ้ยเอาแล้ว superkick มันใส่ถ้าไม่ตายแล้วมันเงื้อมาแล้ว เงื้อมาแล้วอืมอืมแก้ทันแก้ทันกดมั่วกดมั่วนี่วิ่งทำไมเจอหาเขาเออโดนบันไดอีกนี่ superkick มั่งมา ถึงตาเรามั่งแล้ว ขึ้นมาสิพี่ มาอามีถ้าไม่ตาย special สองอันแล้ว เจอล้วงอุ้ยล้วง superkick superkick โอ้มันตะโกน superkick ตบตบนี่ก็เล่าใส่ได้ก่อนครับผมใส่ได้ก่อนครับผมมามาเฮ้ยใส่ท่าไม่ตายอย่างนี้แล้ว เราต้องขึ้นเอ้ยขึ้นวางบันไดสิพี่เร็ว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  เออเร็ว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 ขึ้นเออขึ้นเร็ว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 เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันฟื้น เดี๋ยวมันฟื้นเอาชิปเอาชิปเร็วชิปหยิบสิพี่หยิบเออหยิบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเร็วเร็วเร็วเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว ได้ยังได้ยังเอ้าไม่ได้มันผลักบันได เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดูเอือกหลังหักพอดีฮะหล่นโดนบันไดอย่างนี้ เออจะชนะอยู่แล้วฮะ จะชนะอยู่แล้วอ่ะ เอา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 ไงล่ะพี่หยิบจะโจมตีผมตอนไหนอะพี่ความฉลาดของ เอ ไอ นั่นแน่มันไว มึงมึงแค่เล่นเป็นแหละกูก็ยังเล่นไม่เป็นเท่านั้นเอง เอาบันไดมาเว้ย บันไดมาเว้ยเอาเอาเอาวางครับผมมา จับเราโยกขึ้นมาแม็กแจ็คสัน จับเอาไปไหนเอาเวียงออกไปด้านล่างเวทีก็มันเหวี่ยงลงยังไงวะเนี่ย เรากดเป็นแต่เหวี่ยงเฉยๆนะ เฮ้ยยืนอึนยืนอึนยืนอึนเอามันไม่ขึ้นล่ะแล้วเออมันขึ้นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็นใจเย็น ตบตบเบาๆร่วงเลย ดิ้นหลุด แหมจริงๆมันโจมตีข้างล่างได้กดไม่เป็นหรอพี่น้องมานี่อะไรนักหนามานี่ใครเล่นเพย์สี่กดเป็นบอกหน่อยเด้อจับยกขึ้นนี่ shoulder blocker นี่ superkick มาแล้วเร็วๆๆอืม ภาพช้าให้ดู slow motion ขึ้นบันไดเลยโอ้โหกดขึ้นเถอะเอ้ยมันผลักลงอ่ะพี่น้องครับ เอาใหม่นะเอาใหม่นะใครเล่นเพย์สี่อ่ะ แล้วกดยังไงบอกหน่อยนะไอโจมตีเชือกอะ springboard อะกดไม่เป็นจริงๆพี่น้อง เป็นน่าจะมันกว่านี้หยิบเลยหยิบเลยยืนเออใช่ไหมหยิบเลยหยิบเลยได้ไหมเนี่ยไม่ได้อีกแล้วมันผลักอย่างนี้นะ มันใส่ท่านี้ได้ไหมเนี่ยเอือก เอือกแบบ slow motion โอ้ยแพ้แพ้แน่ กูแพ้แน่พี่น้องครับ เอออะขึ้นไปเอาเลยครับ ขึ้นไปเอาผมนอนรอโอ้โห โอ้โหโอ้โหเอวเอววิวเอววิวนี่หงร่นมังกรลำนะเฮ้ยกวนตีนจังเฮ้ยกวนฉันตีนจังฮะขึ้นไปมึงชนะแล้วเนี่ยถ้ามึงขึ้นไปเนี่ยฮะมึงมัวแต่หงร่อนมังกรลำ ขึ้นไปมึงชนะกูแล้วเนี่ย เอาจับกูโยกขึ้นมา เอายังไงเอาเอาให้เต็มที่เอาเวียง springboard ทีบเอาเฮ้ยเฮ้ยมันกดยังไงเมื่อกี้กูมั่วเนี่ย เฮ้ยมัน springboard ได้กูมั่วกูมั่ว เอาแล้ว superkick มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว เอาเจอจับ เอายังไงอะเวียงเอาเอ้ยเด็กบล็อกเชือกได้เว้ยจับยกขึ้นควรหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องอืมอืมอืม อืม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 มานี่มานี่จับยกขึ้นฟาดบันไดพระอืมเอาไม่โดนบันได มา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 จังหวะนี้แหละกูมั่วกูมั่ว มันผลักออกเว้ยพี่น้อง จับมานี่ จับยกขึ้นสแลมอย่างเดียวแล้วกันแมตช์นี้เออเออเออมึงกิ้งไปเลยมึงกิ้งไปเลยเออมึงกิ้งใช่ไหมกูขึ้นดีกว่าอ่ามันไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วจับนี่บิดกลับบิดไปบิดมาทุ่มด้วย arm drag มา มันนี่หักแขนมาเลยอือหักแขนหักแขนหักแขนมานี่ อัดมาให้นิ่มฮะจะมีท่าไม่ตายแล้วเว้ยจับมานี่ suplex เอาเฮ้ยมันแก้ได้เฮ้ยพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเกมนี้มันไวมันไวไวมากบอกเลยว่าไวมากเอากูยืนอึน เอายืนอึนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วเฮ้ย เฮ้ยฟื้นดิฟื้นฟื้นมันหยิบแล้วมันหยิบแล้วเอ้ยโอ้โหแพ้เลยโถเอ้ยบทจะแพ้ฮะ โธ่ โอ้โหแมตช์นี้สี่ดาวครึ่ง <laughs> โอ้ย ก็โอเคผมก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับแมตช์ไต่บันไดฮะระหว่างสองพี่น้องยังบักนะครับผมอ่ะใครอยากให้ใครเจอใครแมตช์ไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เนาะถ้าแมตช์ไหนน่าสนใจเดี๋ยวผมจะหยิบมาเล่นให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะเอาก็อย่าลืมนะฝากติดตามช่อง TikTok ผมด้วยนะฮะอาจจะไลฟ์เกมปลูกผักหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะใครที่อยากพูดคุยกับผมนะฮะใน TikTok ก็ไปดูไลฟ์สดกันได้เด้อ สำหรับวันนี้ผมแล้วก็พี่น้องยังบักก็ต้องขอลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่เทปหน้าเด้อ สวัสดีครับ